สสว ประกาศผลรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติ ครั้งที่ สิบสี่ ก้าวข้ามขีดจำกัด รวมพลังขับเคลื่อน SME ไทย นายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ประกาศผลรางวัลและมอบรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติ ครั้งที่ สิบสี่ โดยมี นายวีรพงษ์ มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว และนายอธิสาร วายุภาพ ผู้อำนวยการสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ประกอบการ SME รวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนมาก ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในพิธีมอบรางวัล
จริงวันนี้เป็นงานประกวด เอส เอ็ม อี National Award นะครับ เป็นรางวัล SME แห่งชาติ ลักษณะของงานจริงเรา ชื่อว่าเป็น Award ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการประกวดในเชิงของการแข่งขันว่าใครเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ เป็นเรื่องของ การประเมินธุรกิจแล้วก็วิเคราะห์นะครับ โครงการนี้เราเปิดรับสมัคร มีผู้ประกอบการเนี่ยสนใจสมัครเข้าร่วมมากกว่าพันรายนะครับ แล้วก็การที่จะผ่านเกณฑ์ ในการได้รับรางวัลนะครับ ก็ต้องมีการเข้าเยี่ยมกิจการในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นวัตกรรม ภาวะผู้นำ การบริหารจัดการ กระบวนการผลิตนะครับ พูดง่ายๆก็คือดูองค์ประกอบสำคัญสำคัญของธุรกิจนะครับ แล้วก็มีทีมที่ปรึกษาเข้าไปให้คำแนะนำ แล้วก็ปรับกระบวนการในธุรกิจด้วย การให้คะแนนจริงๆมาจากความพร้อม แล้วก็ศักยภาพของแต่ละกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องนำเรียนว่า ทุกคนถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าพันกิจการเข้ามาได้มาตรฐานทั้งหมด ทุกคนก็จะได้พัน รางวัลถ้าพูดง่ายๆ วันนี้มีคนที่ผ่านเกณฑ์อยู่ก็จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนนี้เองก็แปลว่าคุณผ่านมาตรฐาน แล้วก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็พัฒนานะครับ เราจะสังเกตต่อว่าการให้รางวัล ของ เอส เอ็ม อี National Award นั้น ไม่ได้ตัดสินเรื่องการแพ้ชนะอย่างที่ที่เรียนไปนะครับ แล้วก็แต่ละรายสามารถเข้าร่วมได้ทุกปีนะครับ ทุกปีก็จะได้เห็นจุดที่จะได้นำไปปรับปรุงนะครับ อย่างในวันนี้เองก็จะมีรางวัลพิเศษที่เราให้สำหรับ SME ที่ได้รางวัล ห้า ปีซ้อน ก็แปลว่าพูดง่ายๆท่านสอบผ่านทุกปี แต่ก็ถ้าจะมีโอกาสพี่ๆลองคุยกับ SME ดูว่าในแต่ละวันแต่ละปีที่เขาได้รางวัล สุดยอด SME นั้นเนี่ยเขาก็มีประเด็นที่ต้องไปปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลิต เรื่องตลาด เรื่องลูกค้า ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีรางวัล สาม ปีซ้อนนะครับ แต่ปีนี้เราเพิ่มพิเศษเข้ามา ตามแนวนโยบายรัฐบาลก็คือมีทั้งในเรื่องของ SME ที่ทำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของ SME ที่ ได้คะแนนสูงสุดปกติเราจะไม่ได้ดูว่าใครเป็นท็อปนะครับ แต่ปีนี้เรา ให้เป็นกำลังใจรวมถึง SME ที่สามารถสู้แล้วก็ปรับตัวในสถานการณ์โควิดได้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆนี่เป็นโครงการที่ถ้าใครได้มีโอกาสเข้ามาร่วมนะครับ จริงๆ SME ที่มาในแต่ละปีเนี่ยก็พบว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันมากมายมากกว่าการไม่ได้เป็นการประกวดกันอย่างที่ผมย้ำนั้นโครงการลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ SME สามารถเข้าร่วมได้ทุกปีนะครับ ซึ่ง ในปีนี้เองก็ตั้งใจจะขยาย เครือข่ายระหว่างกันนะครับเพราะแต่ละปีก็เห็นจุดดีจุดเด่นนะครับเราตั้งใจว่าจะให้เป็น network ระหว่างกันแล้วก็วันนี้เราคงได้ผมคิดว่า เอส เอ็ม อี แต่ละรายก็จะได้ทำงานร่วมกันด้วยนะครับก็พยายามจะเชื่อมแต่ละรุ่นเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สิบสี่แล้วนะครับก็มี เอส เอ็ม อี ก็ได้ ในเรื่องของการเข้ารับรางวัลต่อเนื่องมาทุกปีต้องอยากเชิญชวนล่วงหน้าทุกปีเรามีแล้ววันนี้ก็อาจจะเรียนรู้จากพี่ๆนะครับที่ได้รางวัลไปนะครับแล้วก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนไว้ล่วงหน้านะครับปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่สิบห้านะครับก็อยากจะเชิญชวน เอส เอ็ม อี ทุกคนแต่ปีนี้ถ้ายังไม่ทันท่านก็มาศึกษาดูผลสำเร็จนะครับข้อมูลต่างๆก็จะขึ้นไว้ให้เป็นข้อมูลได้ศึกษากันครับ